เอาวะสวัสดีฮะทุกคนฮะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับจรวดดินน้ำมัน part ที่ 3 แล้วโอเคครับวันนี้จะไปลุย เลเวล3กัน area แรก นี่ผมเลือกยาน type ใหม่นะฮะเป็น type 4 type 4อู้ยอู้ โอ้กระสุนกระจายดีจังเลยอะ โอ้โหโคตรดี นี่โอ้ เออโอ้โหมันมีฟอง นี่เราอยู่ใน โหดาวที่มีแบบ เขาเรียกอะไร แมกมาพวยพุ่งเอ้ยชุบ เฮ้ย เอ้ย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 โอ้โห มันก็ไม่ได้ต่างจากอันแรกเท่าไหร่เลยนี่ <laughs> กระสุนสีเหลืองเนี่ย ของเดิมก็กระจายอยู่แล้ว มันกระจายเยอะกว่าเดิมปะเนี่ยฮะ อุ้ย อุ้ยได้ยินเสียงอ่ะโหมันยิงไล่หลังมานี่เองฮึบฮึบตายไปซะ โอ้โหถึกจัดเลยว่ะ ถึกจัดเลยว่ะ มาอีกแล้ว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  ข้างล่างก็ต้องระวัง ข้างบนก็ต้องระวังโอ้โหโอ้โห โอ้ยรอบด้าน เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอุ้ยเกือบไปแล้ว โอ้โหหน้าเลยนะหน้าโอ้โห จี้หน้าเราเลยขอสีฟ้า มันเอ้ยเฮ้ยโอ้โหมันยิงแบบนี้เลยเหรอเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยโดนเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห แม่เจ้า โอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโดน โอ้ด่านนี้มันแบบข้างล่างก็เจอข้างบนโอ้โหลงอย่างนี้ไม่ได้นะข้างล่างเนี่ย เฮ้ยมาแล้วขอเป็น ลองสีเขียวดูดิ โอ้โหไม่นะ ไม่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  no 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 โอ้โห โอ้โห ไม่น่าลองเลยสีเขียว ปืนสีเขียวนี่ต้อง น่าจะต้องไทป์2นะถึงจะดียานนะ โอ้โหไม่ work ว่ะ ไม่ work ว่ะ สี เดี๋ยวต่อไปลองสีแดงดีกว่า สีแดงที่ว่ากากาก ฮึบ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 โอ้ได้เอ้ยเจ้าฮุบโอ้โหอะไรก็ไม่รู้โอ้ โอ้อยากได้แบบเครื่องทุ่นแรงอะแบบ เครื่องช่วยยิงอะดีกว่า มาโอเค area 2แล้ว ปึ๊บ เฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวนี้มันเริ่มเหมือนเอ้ยฮะอะไรวะน่ะ what โอ้โห ปกติบินก็ทางบินก็แคบลงอยู่แล้วยังจะโอ้โหเฮ้ยมองไม่เห็น โอ้ยโดนคานเฉยปะโถ ฮัลโหลโอ้ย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 โอ้โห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 ไอ้นี่อีกโอ้ย ยิงไม่ได้ด้วยยิงเชือกไม่ได้อีกโอ้โห what the fuck โอ้ยยิงไม่ได้อีกโอ้ยเฮ้ยโอ้โห เอายิงเล่นไปดิอ่ะ แม่งเอ้ย ดูทุ่นแม่งลอย โอ้โหโอ้แต่ดีนะไม่มียานแบบโอ้ยเอ้าโดนไม่ได้ด้วยโอ้โห โอ้โหกำลังจะบอกเลยดีนะไม่มียานให้พวกหานี่มา อึ๊บอุ้ยอื้อ อึ๊บอื้ออื้อโอ้โอเคโอเค โอ้โห ฮึบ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 โอ้โหข้างหลังก็มาข้างหน้าก็มายังไงวะเนี่ยฮึบ โอ้โหนี่มันโอ้โหแข็งจัดเลยว่ะแข็งจัดเฮ้ย ฮึบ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 ยังไง มา ผมจะรักษาให้ดีที่สุดนะฮะเครื่องช่วยยิงอ่ะ ฮึบ ฮึบอู้ เฮ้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 โอ้เฮ้เฮ้เฮ้โอ้โหเฮ้เฮ้เฮ้ยได้เอ้ยจอย What the fuck โอ้โห แม่งเอ้ย มัวแต่ห่วงเก็บไอ้นั่นไง โอ้โห แย่แย่ว่ะแย่ว่ะ เฮ้ มา ฮึบฮึบฮึบโอ้ออกมาโอ้โห เอาวะไป <laughs> เอาพอแบบแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าไปก่อน โอ้โหมันยิงได้ด้วยแม่เจ้า ปึ๊บโอ้โหอันตราย นะต่อกันแอเรียที่3ครับผม ดูอึ๊บ ดีนะไม่มีไอ้นั่นแหละไอ้แบบควันโพยพุ่งออกมาจากข้างล่าง จะได้มีที่บินเยอะๆหน่อยโอ้โหไม่โอ้โห ไม่มีอะไรพวยพุ่งมาจากล่างแต่ไอ้ห่านี่แม่ง หมดกัน เครื่องช่วยยิงแม่งไปหมดแล้ว ไม่เหลือเลย โอ้ยโอ้โหมาโคตรเร็ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหเกลียดจังเลยไอ้อันเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหโอ้โห นี่ยิงแบบนี้เลยปึ๊บ นี่ สลบสีฟ้าแม่งดีสุดละ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหชูชูเชยโอ้โห มาอีกแล้วมาโอ้โหมารัวๆเลยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยต้องหลบปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยต้องหลบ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 สีแดงโอ้โหข้างบนก็หลบข้างล่างโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหเฮ้ยมันรัวเกินไปโอ้โห แม่เจ้า ไม่เอาละนะ แม่งปล่อยมาอีกแล้ว ถามจริงโอ้โหโอ้โหแม่งมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหข้างบนก็ต้องระวังข้างล่างก็จะเฮ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้โหเดือดจัด ภูเขาไฟระเบิดเฮ้ย โอ้โหมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วโอ้โหโอ้โหโชว์เฮ้ยโชว์โอ้โห โอ้โห มึงบ้าปะเนี่ย โอ้ย เกินไป โอ้โหมันมาอีกแล้วครับผม มันมาอีกแล้วเฮ้ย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 ยังไงยังไงอุ้ยหลบหลบโอ้โหกระสุนก็มาอุกกาบาตก็มีโอ้โหดีนะข้างล่างไม่ขึ้นมาเอ้ยอุ้ยโอ้โห รีบๆจบสักทีเถอะด่านนี้ก่อนล็อกล่ะโอ้ยโอ้ย แม่งปล่อยมาอีกแล้วรัวๆเลยโอ้โห เฮ้ยทำจริงเฮ้ยเฮ้ยช่วยโอ้ชูว่าเจ้าประเชยเจ้าประชา จูหูจุกจุกจุกข้างล่างข้างบนก็มีโอ้ชูหุยกันไปแล้วโอ้โห มันเดือดจังวะฮะ โอ้มันปล่อยมาอีกแล้ว ไม่มีหยุดพักข้างล่างก็มาข้างโอ้ยตายห่าตายห่าโอ้โหโอ้โหเฮ้ย โอ้โหชูปะเชยเฮ้ยโอ้โหจะปะเชยโอ้โหโอ้โหมึงยังไงเนี่ยเฮ้ย โอ้โหอย่างนี้อีกอย่างนี้อีกนะอย่างนี้อีกนะ ฮึบโชว์โอ้โห โอ้โหก็เอาใจ อย่ามาเชยโอ้โหเอาละเฮ้ยโอ้ยเชยอย่าตามมาโอ้โห อู้ บางทีก็เกินไปนะไอ ดะ area เมื่อกี้เนี่ยฮะโอ้โหอีก2 area โอ้เชย อีก2 area ครับทุกคน ไอหานี่มาอีกแล้ว แล้วเรายิงไม่ได้ไงเฮ้ยโอ้โหกูต้องระวังโอ้ย มีอะไรให้ระวังเยอะเลยฮะตอนนี้โอ้โหเมื่อกี้มันก็เดือดแล้วอันนี้ยังเดือดอีกเหรอโอ้โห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  ยิงรัวๆยิงดักเลยผมยิงดักไว้เลยยิงดักดีกว่ายิงดักโอ้โหยิงดักเลยโอ้โหจังหวะนี้ แล้วมองโคตรยากเลยนะไอเนี่ยไอเม็ดเนี่ยเม็ดเล็กๆนะฮะ เม็ดของระเบิดลูกทุ่นเนี่ย โหต้องยิงแบบ ยิงดักไว้ก่อนเลยอะ แล้วค่อยดูสังเกตเอา อุ๊ยโดนอะไรวะนะโอ้โห โอ้โหดูยากเฮ้ยเชอเฮ้ยโอ้โหโอ้โห ปึ๊บโอ้โหไม่ได้วะไม่ได้วะปล่อยไม่ได้วะเราจุกอย่างเดียวไม่รอดแน่เฮ้ยมา ชูจุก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 โอ้โหชูโอ้โหชูอ่ะเชื่อ นั่นไงนั่นไง นั่นไงโอ้โห อย่าบอกนะว่า แม่งเอ้ยทางก็แคบลงอีกเฮ้ยไม่เอาสิเพื่อน โอ้โหจำกัด แหมขอบเขตการบินมันก็ยิ่งน้อย ชุบโอ้โหเวรกรรม แล้วไอ้ห่า เครื่องช่วยยิงไม่ช่วยยิงด้วยเฮ้ยโอ้โห ยังเชี่ยบอกเลยเชี่ยจัดโอ้โหอะไรวะเนี่ยปืนมึงโอ้โหไอ้ปืนจุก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 เนี่ยไอ้เขียวๆนี่โคตรกากโอ้โหโอ้โหเฮ้ย โอ้ย ฮึบฮึบฮึบผมระแวงข้างบนหินย้อยเหลือเกิน มันไม่ทำอะไรเราว้ากำลังจะบอกมันไม่ทำอะไรเราใช่ไหม โอ้โหกู เรียบร้อย เสียดายเลย รอ ล็อตใหม่ละกันหวังว่าจะมีนะเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ย เอาวะเอาวะเฮ้ย ไม่กล้าขึ้นไปเลยอ่ะกลัวโดนหินย้อยอ่ะ ไม่อยากเสียไอ้นี่ด้วยอ่ะชีวิตฟรีด้วยไม่เอาโอ้โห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 เฮ้ยต่อเฮ้ย แม่งเอ้ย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  มายังไงยังไงโอ้โหเกลียดไอยานหานี่จังเลยโอ้โหเฮ้ยโอ้โหโดนเรียบร้อย เอ้ย อือ อู้ โอ้ย โอ้โหเดือดจัดเลยว่ะ โอ้ยเจอเฮ้ยโอ้โหยิงยิงยิงเลยโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้โหเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วโอ้โห เอาวันในที่สุดก็ area สุดท้ายแล้วทุกคนโอ้โหนั่งไม่ติดเลย เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหแม่งพ่นมาอย่างงี้แกไอ้ เกลียดโอ้ยเกลียดมาเหลือเกินเฮ้ยเกลียดมาเหลือเกินเฮ้ยโจ้โอ้โหไม่ อ่าอือ อืออือเชยเชยเฮ้ยเชยช่วยเชยเบยโอ้โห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  เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่กล้ายิงเลยไม่กล้ายิงเลยวะ ยังไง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 โอ้โหไม่ตายด้วยกากเกิน โอ้โหเดี๋ยวไอ้เฮ้ยโอ้โหมันมีดิ่งว่ะมีดิ่งว่ะโอ้โหโอ้โหโอ้ย แล้วโคตรไกลนะแบบแม่งไกลระยะไกลเกินเจะโอ้โหดูมันอ่ะลองของอันนี้โอ้โหแม่งก็ยังกากเหมือนเดิมว่ะ โอ้ย เป็นอาวุธที่ไม่ควรที่จะเล่นนะบอกเลยผมบอกเลย ดูโอ้โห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 เจอเจอโอ้โหเออเจอ what เป็นอาวุธที่ไม่ควร จรวดโอ้โหจรวดกับไอ้ ไม่โอ้โหมึงให้จังหวะให้แบบจังหวะอ้อยให้หยุดหายพักหายใจแล้วก็คุยนิดหน่อยนะเฮ้ยมันเกินไปแล้วโอ้ยเจ้าเอาโอ้โห โอ้สรุปนี่ดีสุดแล้วฮะเฮ้ยโอ้โหมันโผล่มาแบบ เอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันแหมมันช่างแคบซะเหลือเกินฮะยังไงยังไง โอ้โหยิงดักไว้เลยดีกว่ายิงโอ้ยมาทุกคนปึ๊บปึ๊บมา เชื่อมาโอ้โหได้เวลาแก้ตัวไม่ผมจะไม่โดนอีกได้เวลาแก้ได้เวลาแก้ตัวได้เวลาแก้ตัว หวังว่าจะมีใช้ยันไปถึงบอสนะ เฮ้ยยังไงวะ เฮ้ยอาชึบเอ้ยโอ้โหมันคือเฮ้ย โอ้โห เฮ้ บอสใช่ไหมว่าโอ้จออุ้ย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 มันเดี๋ยวยิงอย่างนี้เลยนะเพื่อนไม่เอาดิน่าเกลียดเฮ้ยอุ้ยเพื่อนโอ้โหน่าเกลียดจัดเจ้า โอ้ช่วยโอ้โหมึงน่าเกลียดเกิน มึงปะเจ้าเฮ้ยโอ้โห โอ้ยมองไม่เห็น โอ้โหโอ้โหกระสุนที่โอ้ยมึงนึกอยากจะยิงก็ยิงแถมมองไม่เห็นอีกกระสุนมึงอ่ะเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยจะโอ้โหมันยิงที่หาง อึ๊บโอ้โหโอ้โหโอ้โห แม่งเอ๋ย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  อึ๊บโอ้โหลูกน้องก็มาลูกพี่ก็มีลูกโอ้โหแพรวพราว อยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยโอ้โหมันตามตัวโอ้โห โคตรโคตรแบบโอ้ยเฉยโอ้โหก็โอ้โห เฮ้ยโอ้โหมัน เฉยโอ้โหโอ้โหโอ้ยมันเริ่มเลี้ยวตามพอใจ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห เกินไปเกินไปพี่น้องเดี๋ยว โอ้ยโอ้ยใจมันเลี้ยวตามโอ้โหเฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยมันเดือดโอ้โหเดี๋ยวระดับสุดท้ายจะไหวไหมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวตายเอาคือไอ้เจ้า ฮูฮู เฮ้ยเอาเฮ้ยโอ้โหทั้งพ่นทั้งยิงทั้งโอ้โหมึงซิกแซกอ๋อ เดี๋ยวต้องมีสมาธิเอ้ยโอ้โหสมาธิล้นเหลือ บอกเลย แล้วมึงแข็งจัดจัดมึงแข็งจัดจัด เออ โอ้โหโอ้โหโอ้โหแบบตาลายว่ะบอกตรงโอ้ยโอ้ยจ่าเฮือ ไทสี่เหรอเออโอเคก็ยังดีว่าปะเอ้ยจะโอ้มาเก็บ โอ้โหมึงจะตายเมื่อไหร่เนี่ยวันนี้ฮะมึงจะตายเมื่อไหร่เนี่ยฮะ เจ้าไอ้ปื้อรับโอ้กูรับโอ้โหรับอะไรฮะรับกระสุนเต็มๆโอ้โหดูมันยิงมาจากทางไหนก็ไม่รู้ แน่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 โอ้โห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 เรียบร้อยตุย จะโอ้โหโอ้โหโอ้โหปรับเฮ้ยเอาเฮือโดนอีกแล้วกู โอ้โหโอ้ยโอ้โห รับทุกเม็ดรับทุกเม็ดรับทุกเม็ดเฮ้ยโอ้โหโคตรแข็งมึงแข็งเกิน เฮ้ยยังไงมึงจะโผล่มาอีกเนี่ย โอ้ยโอ้ย ถ้าลูกน้องมันไม่มานะโอ้ย โอ้โห เฮ้ยโอ้โหไอ้เขียวๆนี่ก็โอ้โห มันเกินไปเพื่อนมันเกินไป นะยังไงนี่จะตายเมื่อไหร่นี่ฮะ ดูแล้วแม่งก็ไม่โผล่มาแน่แน่ไอ้เชี่ย กูโซตีจะจัดเลย แน่แล้วมันไปไหนของมันวะน่ะ เอ้าเพื่อน What จบแล้วเหรอ โอ้โหจบอย่างเงี้ยนะโอเคครับผมลาไปเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่ part หน้า bye bye ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ